โซนทางควายพี่น้องมันนี้ตลาดโคกเจริญอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเพิ่นสิมีทั้งงัวทั้งควายเลยพี่น้อง อันนี้โซนทั้งควายนี่
มาบ้านนี้ก็บักเก้าละให้หัน
ควายตู้พี่น้องควายตู้ ควายตู้
กันว่ามันจื้อแล้ว ตัวนั้นตัวนี้อายเลย
ควายตู้
มันคือจื้อดีแท้ เออจื้อไป
ควายตู้ลูกตัวผู้พี่น้อง ควายตู้ผู้ใดน้อนี่เนาะ เปิดไว้เท่าไหร่นะจ๊ะนี่
ไม่สามห้า
เปิดไว้สามหมื่นห้าพันพี่น้อง
จ้า คืออุ้มบุญเขาอุ้มบาท
<laughs> เขาอุ้มบาทบ่นี่
แม่น
โอ้เขาเอิ้นเขาอุ้มบาทพี่น้อง
เขาอุ้มบาท
เออเห็นดิ
กอดทรัพย์
ขอดซับ
เออ กอดทรัพย์กอด
อืม
เงินกอดคำ
ลูกลูกมันตัวผู้เด้เนาะ
ตัวผู้
ลูกตัวผู้พี่น้อง
อืมเปิดไว้สามหา
เปิดไว้สามหมื่นห้าพันพี่น้องต่อรองได้อยู่บ่คะ
แมน
ต่อรองได้อีกอยู่เด้อพี่น้อง
เนี่ยลูกตัวสองมัน
ลูกตัวที่สองบ่นี่
แมนเลี้ยงไว้ตั้งแต่ตัวพ่อผล
บ่
ปูเขาบ่ขายเขาเลยไปคุ้มซื้อน้ำปูมาก
อืม โอ
มัน้บ่มีผู้เลี้ยง
นี่ลูกตัวที่สองพี่น้อง
คือแม่เดียว
ลูกออกได้
เศร้าเท่าไหร่กันพวก
แปดเมื่อ
นี่ลูกมันไหนเขาก็ได้แปดมือ
แมน ทับใบเด่น
โอ้
เรื่องขามันหลดเรื่องเยิงเลย
อืม เนี่ยพี่น้อง
โอ้ บ่ส้นค่อยหน่อยบ่เฮ็ดหยังใส่หูคือหยังนี่
ความสูงเพิ่นนี่สิ ประมาณเท่าไหร่เนาะจ๊ะนี่
ร้อยสามสิบอยู่ดอก
ร้อยสามสิบได้อยู่พี่น้อง สูงประมาณร้อยสามสิบ เป็นตะเลียงอยู่พี่น้องเป็นตะเลียงอยู่
เอาผูกไว้บ่มีของปลาไม้หลายมันสิปลดออกเบิด
อืมจักโตค่ะได้มาจักโตนี่
นี่ล่ะซุมนี้
นี่แม่นเบิดเป็นบ่แม่นางงามๆนี่เด้เปิดไว้เท่าใดนี่
เศร้าเจ็ด
แม่นางงามๆนี่เพิ่นเปิดไว้สองหมื่นเจ็ดพันพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาอยู่ให้
สองหมื่นเจ็ดพันความสูง
เอออยู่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 
ร้อย
ประมาณเมตร
ร้อยสามสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาอยู่รถไฟเพิ่นกัน
ห้านี่ละ
เมตรสามสิบพี่น้องหอดอยู่ดอก
แม่สาว
เมตรสามสิบเฮาวัดด้วยสายตานะพี่น้องเฮาบ่ได้เอามาวัดตลับเมตรมาวัดแม่สาวพี่น้อง
ตัวนี้สิบห้าห้องหมื่นห้า
ตัวนี้ งัวแม่นางคือกัน
ลดได้
เปิดไว้หมื่นห้าพันนะ
จ้า
เปิดไว้หมื่นห้าพันพี่น้อง งามงาม นั่น
ที่ได้ก็โทรติดต่อมา
ความสูงประมาณร้อยสับสักเจ็ดสักแปดนี่แหละพี่น้อง
อืม
งัวแม่นางหน่อยควายแม่นางหน่อย
คุณ
งามงาม
อืมอยากได้ก็โทรมาหาพอมี
ไอ้ของของของมีบ่ติ
พอมีหน้ากลาง
ของมีหน้ากลาง
แมน
ขอเบอร์ติดต่อจ้ะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ห้าศูนย์
ศูนย์ห้าศูนย์
สามหนึ่งเจ็ดแปด
สามหนึ่งเจ็ดแปด
จ้า
สนใจโทรหาพ่อมีว่าสั่นพี่น้อง
จ้ามากตัวใดคุยกันได้
อืม มักโคมแม่ลูกบ่หรือว่ามักแม่สาวเนาะ
จ้า
อืมให้โทรหา
ตัวนี้ก็สูงดีนี่แม่มันก็สูง
ห้อยเพิ่นเลยเด้อจ้ะ งาม ตัวนั้นพันยาวนี่
แม่น
ตัวนั้นยาวเด้
อีนั่นน่ะสิโยขึ้นอีกอยู่เด้
เออ <laughs> หูอยู่พี่น้องหูหูมันหอมปั่นเขาน้ำข่อย <laughs> พี่น้อง ของไผ่น้อจ้ะนี่
ของผมนี่แหละครับ
เปิดไว้เท่าใดน้อจ้าแม่นาง
สองห้าร้อยครับ
ฮะ
สองหมื่นสองพันห้าร้อย สามตัวนี่เปิดไว้สี่สิบห้าครับ
เปิดไว้สี่หมื่นห้า
โอ้ยตายว่ามันนั่นเต็มร้อยไหม
สามตัวนี้เพิ่นเปิดไว้สี่หมื่นห้าพี่น้อง ขายยกเลยบ่นี่ ขายยกพี่น้อง
แยกกับขายครับแยกกับขายครับ
อืมขายแยกกับขายว่าซั่น
แมน
ขายแยกกับขายพี่น้อง
ห้าร้อยครับ
แม่ลูก ใส่แม่เพิ่นตัวนั้นบ่ นี่ลูกตัวผู้พี่น้อง ลูกตัวผู้ นี่แม่ สูงประมาณร้อยเจ็ดพี่น้องแม่นี่
บริษัทครับมีแต่ขาย
ลูกก็สิประมาณเศร้าหา ความสูงพี่น้อง
สามหมื่นสองคนโซเลี้ยง
แม่ลูกนี่เท่าไหร่ก็แม่ลูกนี่
สองหมื่นเจ็ดห้าร้อยครับ
สองหมื่นเจ็ดห้าร้อยต่อรองได้ปะ
นี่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 แม่แม่ลูกนี่แม่ลูกนี่ว่าห้องสามหมื่นครับ
เออโอ้ย
ต่อรองเลยครับไก่กระทรงไก่กระทรง
สามหมื่น
สามหมื่นสองห้าร้อยครับ
สามหมื่นสองห้าร้อยแม่ลูก
แม่นั่งกันเช่าสองครับมัน
ส่งเสียกาเลยนะครับ
ไว้ได้เลยเติมน้ำมันพอพันเลย
โอ้ยผู้เบาราคาต่ำๆนั่นพันแม่นนั่นนั่นผู้ว่าเสือบ่แม่นเจ้าของควาย ต่อต่อรองได้เนาะ
ครับครับครับโทรมาเลย
แม่ลูกนี่พี่น้องบัดนี้ตัวแม่สาวเด้ซะ
แม่สาวมาเช่าสองครับ
แม่แม่
ต่อรองได้
แม่สาวนี่สองหมื่นสองต่อรองได้แม่นบ่
แมนครับ
ต่อรองได้ว่าซั่นพี่น้อง อืม
ต่อรองได้คุยมันขาดลำเลียงซื้อ
อืมต่อรองได้ควายขาดน้ำเลี้ยงว่าซั่น
แรงมันมัน
ขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สองสองหก
สองสองหก
สองสี่หนึ่งศูนย์
สองสี่หนึ่งศูนย์ของหอยหยังเนาะจ้ะ
ห้อยงา
ของหอยงา
ครับ
แต่ว่าผู้เว้าอยู่นี่บ่แม่นซื้องาได้พี่น้อง
แมนมาโทรมาเลย
อืม
โทรมาติดปึ๊บรถ
อืมนี่พ่อใหญ่งาอยู่พี่ <laughs> สนใจโทรหาพ่อเพิ่นเลยเด้อจ้า
ราคาอื่นเนี่ย
<laughs> ควายแม่ลูก
จ้า
ลูกตัวแม่คือตัวผู้ค่ะน่ะ ลูกตัวแม่
เอาบักอันนี้แม่
ควายแม่ลูกลูกตัวแม่พี่น้อง เปิดไว้เท่าไหร่เนาะจ้า
เปิดไปสี่หมื่นห้าจ้า
เปิดไว้สี่หมื่นห้าพี่น้อง
ต่อต่อราคาได้
ต่อรองราคาได้เนาะ
จ้า
แม่นั่นท้องพร้อมแม่นบ่
จ้าทอง
ท้องได้จักเดือนแล้วเนาะจ้า
ห้วยก็สิบ่ได้วัง กระท้องใหญ่เติบบ่ได้ว่ามันสี่หาสี่เดือนแล้วบ่
บ่
มานั่น
ร้านนั้น
ว่าหลายกว่านั้นเพราะว่า
เพิ่นได้จักลูกแล้วเนาะจ้า
ลูกมันก็สิบ่โตสามบ่
ลูกตัวสามในท้องบ่
แม่นจ้ะ
ลูกตัวสามในท้องเด้อพี่น้อง ต่อรองได้นะ
จ้าต่อรองได้
ต่อรองได้พี่น้อง งามงาม
ลูกเพิ่นก็ตัวแม่
เพิ่นสมโตหรือสมหลอดคะ
สมโตจ้ะ
สมโตไว้เนาะเพิ่นสมโตไว้เด้อพี่น้อง งามอยู่ความสูงเพิ่นนี่สิประมาณร้อย
ร้อยสาม
ร้อยสามสิบบวกพี่น้อง
บวกเนาะได้บ่
แม่นได้ได้ได้ร้อยสามสิบบวกบวกอยู่พี่น้อง
แม่กับลูกนั่นล่ะลูกเพิ่น
แม่กับลูกขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์ห้าเจ็ดแปด
ศูนย์ห้าเจ็ดแปด
สองสองสาม
สองสองสาม ของห้อยหยัง
ห้อยซีดบันดุงจ้ะ
ของห้อยซีดบ้านดุงเด้อพี่น้องสนใจโทรหาห้อยซีดได้เลยจ้า
บ้านก็มีอีกหลายโคมอยู่
หลายคมอยู่แม่นบ่ถ้าบ่มาคมนี่ก็ให้ ให้โทรมาสอบถามมึงเด้อพี่น้อง ให้โทรหานายห้อยเลยเด้อจ้า คุณค่ะ มาซื้อมาขายลูก มาซื้อได้หลายอยู่บ่มื้อนี้ได้จักตัวแล้ว ได้สิบตัว ได้สิบตัวแล้วสิเอาไปขายใส่นอกบัดนี้ ฮะ เอาไปลงใส่
ลงมันหันเจ้าบ่
เอามานี่ล่ะเดี๋ยวเสียให้ล่ะ เอาไปลงบ้านใดลูก บ้านหัน บ้านหันนี่เพิ่นเปิดเพิ่นเปิดวันหยังลูก เปิดวันพุธ อืม อนาคตนายหอยพี่น้อง นายหอยรูปรอ ขายดีขายดีกว่าอันงัวกับแม่นอันปิ้งเนื้อนี่แหละพี่น้อง